I know you told your friend you're not okay.
เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 805 ที่ดูไบอามันกับอาเลียก็ออกมาจากรถบรรทุกน้ำมันและรอที่จะขึ้นรถบัสต่อแต่พวกเขาก็ตกรถซูคีพบอามันกับอาเลียจึงบอกให้อามันกลับไปอามันปฏิเสธบอกให้ซูคียิงเขาได้แต่เขาจะไม่แต่งงานกับอาสมาส่วนอาสมามาแต่งหน้าที่ร้านเสริมสวยมีผื่นขึ้นที่ใบหน้าเพราะเบบี้ติดสินบนให้ช่างแต่งหน้าแกล้งอาสมาและเอาชุดของอาสมาไปซ่อมอาสมาขู่ช่างแต่งหน้าให้บอกความจริงกับเธอไม่อย่างนั้นเธอจะประจานเรื่องนี้ลงโซเชียลมีเดียฝ่ายซูคีก็โทรบอกราโนว่าการแต่งงานนี้จะต้องเกิดขึ้นบอกให้เธอให้ราชทำพิธีแต่งงานกับอาสมาราโนก็โกหกทุกคนว่าซูคีไปคุยกับนักบวชเขาบอกว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะได้เห็นหน้ากันหลังจากพิธีแต่งงานเสร็จสิ้นแล้วครอบครัวทินดอนวิตกกังวลที่อาสมากับมินตี้ยังไม่กลับมาที่บ้านราชยอมแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าวเพราะราโนพูดโน้มน้าวเขาเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 807 เบบี้ถามราโนว่าราชอยู่ที่ไหนราโนโกหกว่าเธอให้ราชไปอยู่กับแจ็คกี้เพราะราชกลัวเสียงประทัดขบวนเจ้าบ่าวมาถึงสถานที่จัดงานแต่งงานคุณย่าบอกให้ปรีโตไปบอกทุกคนว่าอาสมาหนีไปแล้วและพวกเขาขอยกเลิกการแต่งงานอาสมาแก้ไขผื่นที่ใบหน้าได้สำเร็จและกลับมาที่งานแต่งงานเธอบอกเบบี้ว่าเธอรู้ว่ามันเป็นแผนการของเบบี้แต่เธอจะไม่บอกเรื่องนี้กับทุกคนเบบี้ขอให้อาสมาไม่แต่งงานกับอามันแต่อาสมาปฏิเสธต่อมาพิธีแต่งงานเริ่มต้นขึ้นทุกคนตกใจเมื่อพบว่าเจ้าบ่าวเป็นราชไม่ใช่อามันอามันก็ยอมกลับมาทำพิธีแต่งงานกับอาสมาเพราะซูคีขู่เขาว่าเขาจะทำลายชีวิตของอาเลียขณะเดียวกันซูคีก็จับอาเลียขังไว้เพื่อไม่ให้งานแต่งงานของอามันล่มอาเลียคิดว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้งานแต่งงานของอามันกับอาสมาเกิดขึ้นได้เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 808 พิธีแต่งงานเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งอาสมาพบว่าเสื้อของเธอขาดจึงพยายามปกปิดไว้ความจริงเปิดเผยว่าเบบี้แอบตัดเสื้อของอาสมาก่อนหน้านี้ซูคีมาที่งานแต่งงานนักบวชบอกให้อามันกับอาสมาลุกขึ้นยืนอามันเห็นว่าเสื้อของอาสมาขาดจึงใช้ผ้าคลุมไหล่ให้เธอนักบวชบอกให้ทั้งสองเดินเวียนรอบกองไฟ อามันปฏิเสธบอกว่าเขาอยากคุยกับอาสมาก่อนเป็นการส่วนตัวพวกผู้ใหญ่ก็ยอมอนุญาตอามันก็พาอาสมามาที่ห้องและช่วยเธอซ่อมเสื้อที่ขาดอาเลียก็หลบหนีจากที่คุมขังของซูคีมาได้อามันกับอาสมากลับมาที่ประรำพิธีซูคีได้รู้จากลูกน้องว่าอาเลียหนีไปได้เขาคิดว่าเธอจะต้องมาที่งานแต่งงานอย่างแน่นอนส่วนอามันกับอาสมาก็ทำพิธีเดินเวียนรอบกองไฟเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่808อาเลียมาถึงสถานที่จัดงานแต่งในขณะที่นักบวชประกาศว่าการแต่งงานของอามันอาสมาเสร็จสมบูรณ์แล้วคุณย่าบอกอาสมาเธอยอมรับอาสมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วซูคีบอกอามันว่าเขาจะไม่ยุ่งกับอาเลียอีกต่อไปและบอกให้อามันอยู่กับอาสมาไปตลอดชีวิตต่อมาราโนทำพิธีต้อนรับอาสมาเข้าบ้านครอบครัวกิวเบบี้ก็แกล้งทำให้อาสมาเดินเหยียบเศษแก้วเข้ามาในบ้านอาเลียเตือนให้อามันจำไว้ว่าเขาแต่งงานกับอาสมาแต่เขาเป็นของเธอต่อมาอามันกับอาสมาทำพิธีหาแหวนอามันช่วยทำให้อาสมาเป็นคนเจอแหวนจากนั้นเขาก็อุ้มอาสมามาที่ห้องและจะทำแผลที่เท้าให้เธอแต่อาสมาบอกว่าเธอจะทำเองอามันก็ขอตัวออกไปข้างนอกห้องซูคีขู่ให้อามันกลับเข้าไปอามันก็กลับเข้ามาในห้องและทำลายข้าวของด้วยความไม่พอใจ เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่809อาเลียวิตกกังวลที่อามันยังไม่โทรหาเธอเธอจึงได้โทรหาเขาอามันเห็นอาสมากำลังเดินมาหาจึงได้ตัดสายอาเลียอาสมาบอกให้อามันวางโทรศัพท์แล้วพวกเขาจะได้คุยกันอามันบอกให้อาสมาปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวและเดินออกไปจากห้องอามันกับซูคีทะเลาะกันอามันก็ดื่มเหล้าด้วยความไม่พอใจวันต่อมาอาสมาก็ไปที่คุรุทวาราแต่เช้าเพื่อบริจาคสิ่งของอาเลียก็ตามอาสมาไปถามเกี่ยวกับอามันอาสมาบอกอามันเป็นคนดีและดูแลเธออาเลียสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับอามันและอาสมาเบบี้ตำหนิอาสมาที่ออกไปจากบ้านโดยไม่บอกใครอามันช่วยพูดปกป้องอาสมาอาเลียแอบมาพบเขาและต่อว่าเขาอามันบอกให้อาเลียเชื่อใจเขาจะหย่ากับอาสมาเมื่อไปถึงแคนาดาเขาบอกให้อาเลียให้อยู่ห่างเขาไว้เขาจะแต่งงานกับเธอในภายหลังเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่810อาสมาถามอามันว่าทำไมเขาถึงไม่อยากแต่งงานกับเธออามันบอกว่าเขายังไม่พร้อมและต้องการเวลาเพิ่มราโนบอกให้อามันเอากำไลข้อมือประจำตระกูลให้อาสมาเป็นของขวัญในพิธีเปิดผ้าคลุมหน้า อามันบอกซูคีว่าเขาจะรักษาความสัมพันธ์กับอาสมาและเขาต้องการจะจดทะเบียนสมรสกับเธอเพราะเธอถือสัญชาติแคนาดาซูคีไม่เชื่อใจอามันคิดว่าอามันมีเหตุผลบางอย่างเบบี้พาอาสมาไปที่วัดฮินดูเพื่อนำดอกไม้กลับไปทำพิธีเปิดผ้าคลุมหน้าที่บ้านเธอแกล้งทำให้อาสมาตกลงไปในบ่อโคลนดูดระหว่างทางอาเลียแอบมาพบอามันที่โรงพยาบาลอาสมากลับมาที่บ้านครอบครัวกิวในสภาพเนื้อตัวเปื้อนโคลนเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 811 พิธีเปิดผ้าคลุมหน้าเสร็จสิ้นลงราโนสังเกตเห็นว่าอาสมาไม่ได้สวมกำไลข้อมือประจำตระกูลของเธอก็สงสัยดีบักมินตี้และกีกูมาหาอาสมาอาสมาโทรบอกอามันว่าดีบักมารับเธอไปทำพิธีเยี่ยมบ้านและให้เขาไปรับเธอกลับตอน1 ทุ่มอาเลียก็พาอามันมาที่บ้านครอบครัวสันทูในขณะที่ไม่มีใครอยู่บ้านทั้งสองมีช่วงเวลาที่โรแมนติกด้วยกันอาสมามาที่บ้านครอบครัวทินรอนซิลกี้กับมินตี้แซวอาสมาเรื่องอามันกับการเข้าห้องหอคืนแรกดีบักเห็นอาสมาร้องไห้ก็สงสัยคิดว่าเธอปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ซูคีไม่พอใจที่เขาติดต่ออามันไม่ได้อาสมารออามันมารับเธอกลับบ้านครอบครัวกิวมาที่บ้านครอบครัวทินรอนราโนบอกทุกคนว่าอามันจะต้องมารับอาสมาอย่างแน่นอนเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 812 อามันมาที่บ้านครอบครัวทินรอนจำได้ว่าเขาหนีออกมาจากบ้านครอบครัวสันทูก่อนที่เอกัมจะเห็นเขาทุกคนต้อนรับอามันบอกให้เขากินข้าวราโนบอกทุกคนว่าเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอามันอีกต่อไปเพราะอาสมาจะดูแลอามันทุกอย่างอาเลียมาที่บ้านครอบครัวทินรอนพร้อมกับของขวัญอามันเห็นอาเลียก็วิตกกังวลอาเลียบอกทุกคนว่าเอกัมฝากให้เธอเอาของขวัญมาให้อาสมาเธอมอบของขวัญให้อามันและแอบจับมือเขามินตี้สังเกตเห็นจึงบอกให้อาเลียลุกไปนั่งที่อื่นเพราะมันเป็นที่ที่ของอาสมาอาเลียแกล้งทำให้อาหารหกใส่อามันและแอบมาหาเขาที่ห้องน้ำอาสมามาตามอามันและลื่นล้มแต่อามันก็ประคองเธอไว้ได้อาเลียเห็นก็ไม่พอใจ เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 813 อาเลียเห็นอามันสวมสร้อยคอเท้าให้อาสมาก็ไม่พอใจเบบี้สังเกตเห็นท่าทีของอาเลียดีบักบอกอาสมาว่าเขาจะกลับแคนาดาในวันพรุ่งนี้เขาจะอธิบายเรื่องของเธอให้ฮาลีนเข้าใจเองคืนนั้นอาสมาให้อามันไปนอนที่โซฟาอามันนอนไม่หลับและไปเข้าห้องน้ำจากนั้นเขาก็กลับมานอนบนเตียงและเผลอกอดอาสมา ทั้งสองลุกขึ้นมาทะเลาะกัน ราโนกับเบบี้ได้ยินเสียงจึงมาหาทั้งสอง ทั้งสองก็บ่ายเบี่ยงว่าพวกเขาไม่ได้ทะเลาะกัน เบบี้คิดว่าอามันกับอาสมาไม่ได้นอนบนเตียงด้วยกันวันต่อมาเบบี้ก็วางแผนราดน้ำมันไว้บนดาดฟ้าเพื่อจะแกล้งอาสมา แต่อามันก็เป็นคนเหยียบน้ำมันและลื่นล้มใส่อาสมา เบบี้ตกใจลื่นล้มหงายหลังทับต้นกระบองเพชรได้รับบาดเจ็บ เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 814 เบบี้คิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะอามันกับอาสมาทะเลาะกันบ่อยๆ ราโนบอกให้อามันพาอาสมาไปซื้อเสื้อผ้าที่ตลาด อามันปฏิเสธ แต่ซูคีบอกให้อามันไปกับอาสมา อาเลียไม่พอใจที่อามันไม่รับสายเธอ เธอเห็นอามันกับอาสมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดด้วยกัน จึงได้ขับรถตามไป อาสมากับอามันมาที่ร้านขายเสื้อผ้า อามันเห็นอาเลียคุยกับอาสมาก็วิตกกังวล อาเลียแอบจับมืออามัน อามันก็เตือนให้อาเลียเลิกทำแบบนี้ ไม่อย่างนั้นแผนการที่จะไปแคนาดาของพวกเขาก็จะต้องล้มเหลว อาเลียคิดว่าเธอจะไม่ปล่อยให้อามันอยู่ใกล้ชิดกับอาสมา เบบี้ก็วางแผนแกล้งอาสมาให้ทำอาหารมื้อแรกที่บ้านครอบครัวกิว โดยใช้เตาไฟแบบดั้งเดิมและห้ามให้ใครช่วยอาสมาเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 815 อาสมาสร้างเตาไฟแบบดั้งเดิมจากขี้วัว อามันมาเห็นอาสมาและทำลายเตาไฟที่เธอเพิ่งสร้างเสร็จ อาเลียไม่เห็นอาสมาทะเลาะกับอามันก็ยิ้มเยาะ เบบี้คิดว่าอาสมาจะไม่สามารถทำอาหารได้ อาสมาเห็นอามันสร้างเตาไฟฟ้าให้เธอ เธอก็รู้สึกแปลกใจ จากนั้นทั้งสองทำอาหารด้วยกันอย่างใกล้ชิด อามันชิมอาหารชมเธอว่าทำอาหารอร่อย อาเลียไม่พอใจที่ได้รู้ข่าวจากราชว่าอามันช่วยอาสมาทำอาหารจึงมาที่บ้านครอบครัวกิว เบบี้รู้สึกแปลกใจที่อาสมาสามารถทำอาหารได้ ราดกินขนมหวานและลื่นล้มกับพื้น อาเลียวิตกกังวลว่าราชจะกินอาหารที่เธอผสมผงซักฟอกลงไป ทุกคนพาราชไปโรงพยาบาล เบบี้บอกอามันว่าอาสมาใส่ยาพิษในอาหารเพื่อจะฆ่าราช อามันก็ต่อว่าอาสมาเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 816 พยาบาลบอกทุกคนว่าราชต้องได้รับการผ่าตัด ครอบครัวทินรอนมาพาอาสมากลับไป อามันบริจาคเลือดให้ราช หมอบอกครอบครัวว่าราชไม่ได้มีอาหารเป็นพิษ แต่มีลิ่มเลือดที่สมอง อามันมาหาอาสมาที่บ้านครอบครัวทินรอน และขอโทษเธอที่เขาเข้าใจเธอผิด เบบี้คิดว่าหมอโกหกเกี่ยวกับราชกันโนบอกเบบี้ว่าเธอก็กินขนมหวานแต่ไม่ได้เป็นอะไร อามันพาอาสมากลับมาที่บ้านเขาบอกทุกคนว่าเขาสงสัยว่าจะเป็นฝีมือของเบบี้ซูคีขอโทษอาสมาเขากินขนมหวานที่อาสมาทำและชื่นชมฝีมือเธออาเลียมาหาอามันที่โรงพยาบาลอามันเล่าเรื่องทุกอย่างให้อาเลียฟังบอกว่าอาสมาไม่ใช่คนเลวอาสมาก็เอาปิ่นโตอาหารมาให้อามันที่อยู่เฝ้าราชอามันก็คิดว่าเขาไม่ต้องการให้อาสมาดูแลเขาเพราะเธอเป็นเพียงแค่ทางผ่านเพื่อที่จะให้เขาไปสู่จุดหมายปลายทางเท่านั้น
As you fade away. As you fade away.